ทริปภาคเหนือสีชมพูอมรักสุดๆไปเลยล่ะค่ะ นับว่าเป็นอีกทริปที่ไม่มีวันลืมกันอย่างแน่นอน กับกิจกรรมของททท.ร่วมกับ Cat Magazine ในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Amazing Northern Greenergy ที่นำทีมโดยซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์ค่ะ งานนี้ทั้งคู่เก็บโมเมนต์สุดน่ารักมาฝากชาวซนๆกันอีกแล้วนะคะ บอกได้คำเดียวว่าทริปนี้ไม่ลำพัง แถมหวานเจี๊ยบสุดๆไปเลยค่ะ